คนชิง
อุ้ย อุ้ยหายสองตัว
IDA
ตัวสุดท้ายเป็น E
IDA
ดีมาเรีย
ไม่ใช่ครับ
ตัวสุดท้ายเป็นอะไรนะ
E
E
ไดเออร์
ไม่ใช่ครับ
ซีดาน
ถูกครับ
เอ้ย
เอานะเข็ม เฮ้ย โอ้ยสองตัวกลางสองตัวกลางได้อยู่ L L โอ้โห
โอ้
ชื่ออะไรวะเนี่ย
L บลัก
ไม่ใช่ครับ
บาโลเตลลี่
ไม่ใช่ครับสามคนอ่ะมันจะมีสามคน
กุลิต
ถูกครับ
เฮ้ย สามทหารเสือใช่ปะ
ใช่ครับใช่ใช่สามารถเสือ
สามทหารเสือ
โอ้โห โอ้ หวังน้อยจัด
ทีมอะไร
แมนซิตี้เป็นสโมสรสุดท้ายของเขา
ยังเล่นอยู่ปะ
ไม่ได้เล่นแล้ว
ชิลู
ไม่ใช่ครับ
กองเต้
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
เลิกเล่นไปแล้ว
เล่นแล้ว
เวียร่า
เวียร่าครับ
โอ้
FCOnline เกมฟุตบอลเล่นฟรีโหลดเลย